ไม่ทราบจะ ดังพอก่อนนะ ได้ยินไหมครับ ไม่ค่อยได้ยิน ดังขึ้นไหม ดังขึ้นไหมครับ น่าจะพอได้นะ ผม มา แสดงความเห็น จากที่ ขึ้นหัวข้อไว้นะ จาก หก ตุลาถึง รายงานคอป ก็ คงจะเน้นหนักที่ รายงานคอป ซึ่งก็เข้าใจว่า เข้าใจดีว่าเป็นหัวข้อที่ขณะนี้เนี่ย ข่าว การเมืองก็ เต็มไปด้วยเรื่องอื่นนะ คอปรายงานคอปก็เป็นเรื่องที่ คงจะมีคนพูดถึงน้อยแล้วแต่เห็นว่า เรื่องรายงานคอป ถึงยังไง เรื่องเกี่ยวกับความขัดแย้งการปรองดองยังจะเป็น ปัญหาใหญ่ ต่อไปแน่ๆไม่ช้าก็เร็วเรื่องนี้ก็จะต้องมีการหยิบยกขึ้นมา พูดกันอีก แต่ว่าที่มาพูดในวันนี้ คือวันนี้วันที่ เจ็ด ตุลา เมื่อวานนี้เป็นวันครบรอบ สามสิบหก ปีของ เหตุการณ์ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ซึ่ง ผมก็เป็นผู้ที่ ได้รับ ผลกระทบได้รับความเสียหายโดยตรงด้วยคนหนึ่ง ทำให้มานึกถึงเหตุการณ์ หก ตุลาแล้วก็จากการนึกถึงเหตุการณ์ หก ตุลาแล้ว ก็เลยทำให้ มา เห็นประเด็นที่มาเกี่ยวข้องกับรายงานคอป ค่อนข้างมากครับก็เลย จับสองเรื่องมารวมกัน ก็ต้องขอชี้แจงก่อนว่าการ ให้ความเห็นในวันนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเรื่องเกี่ยวกับ ความขัดแย้งวิกฤต การปรองดองและก็ตัวรายงานคอปเองมี แง่มุมที่ คงจะต้องพูดกันอีกมาก เพราะฉะนั้นการ ให้ความเห็นในวันนี้คงจะไม่สมบูรณ์ ครบถ้วนนะครับ คงจะต้องมีการให้ความเห็นกันต่อแล้วก็หวังว่าหลายๆฝ่ายจะได้มีการแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์ เรื่องนี้กันต่อไปอีกด้วย ผมจะเริ่มด้วย บทเรียนจาก หก ตุลาเฉพาะส่วนที่สำคัญนะครับ ที่ทำให้คิดว่าควรจะพูดถึง รายงานคอป บทเรียนจากเหตุการณ์ หก ตุลาก็คือ การที่ชนชั้นนำใช้ความรุนแรงเข้าจัดการกับประชาชนที่มีความเห็น แตกต่าง ซึ่งก็พบว่า จาก หก ตุลามาแล้วก็ยังเกิดซ้ำๆ สังคมไทยยังไม่สามารถมีข้อสรุปที่จะทำให้ สามารถจะป้องกันไม่ให้เกิดการใช้ความรุนแรงต่อประชาชน ที่สำคัญ ในเหตุการณ์ หก ตุลาการวางแผนอย่างเป็นระบบ เพื่อ ปราบเพื่อ ฆ่าประชาชนอย่างโหดเหี้ยม และการรัฐประหาร ได้รับการนิรโทษตัวเองไปหมด ไม่มีการตรวจสอบค้นหาความจริงว่า รัฐได้ทำผิดอย่างไร ใครควรรับผิดชอบ ใครควรขอโทษประชาชน อันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่า ฝ่ายต่างๆได้นิรโทษตัวเองไปแล้ว ประชาชนถึงแม้ว่า <coughs> อาจจะได้รับประโยชน์จากการนิรโทษกรรมอยู่บ้างคือไม่ต้องเสียเวลาไปสู้คดีทั้งทั้งทั้งที่ตัวเองไม่ ไม่ผิดอยู่แล้วไม่ได้ทำผิดอยู่แล้ว ก็ไม่ได้รับความยุติธรรม ที่ประชาชนได้โอกาส ร่วมอยู่ในสังคมต่อไป ก็ ต่อเมื่อการต่อสู้ของประชาชนพ่ายแพ้แล้ว อันนี้คือบทเรียนจาก เหตุการณ์ หก ตุลา จากการนึกถึง บทเรียนเหตุการณ์ หก ตุลาอย่างนี้ก็ทำให้นึกถึง รายงานคอปที่ จะต้องตั้งคำถามว่า รายงานนี้เนี่ย จะช่วยป้องกันไม่ให้ เกิดความรุนแรงการเข่นฆ่ากันของคนในชาติ และการที่ชนชั้นนำ ปราบปรามเข่นฆ่าประชาชนได้หรือไม่ หรือพูดแบบหนึ่งก็คือ รายงานคอปจะช่วยทำให้เกิดการปรองดองได้หรือไม่ ซึ่ง โดยรวมแล้วเนี่ย รายงานของของคอปมีข้อดีอยู่ มีข้อดีและเป็นประโยชน์อยู่ไม่น้อยนะครับเช่นคอป ได้รับการสนับสนุน จาก ทั้งจากรัฐบาลที่แล้วและรัฐบาลปัจจุบัน โดยไม่ปรากฏแรงบีบคั้นใดๆจาก ทั้งสองรัฐบาลหรือองค์กรอื่นใด มีการรับฟังข้อมูลความคิดเห็น จากฝ่ายต่างๆในสังคมไทยอย่าง อย่างกว้างขวางพอสมควร แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากบุคคลและองค์กรจากต่างประเทศ ด้วย มีหลักการพอสมควรในการทำในการทำงาน และมีข้อเสนอที่ดีและเป็นประโยชน์อยู่ แต่ว่ารายงานของคอป ถ้าศึกษาแล้วก็จะพบว่ามีข้อจำกัด มีข้อผิดพลาดในสาระสำคัญ อยู่หลายประการ จนทำให้รายงานของคอปนี้ไม่อาจจะนำพาประเทศไปสู่การปรองดองได้ ทั้งนี้เนื่องจากว่าคอป ไม่ได้ ค้นพบความจริงต้องบอกว่าไม่ได้ค้นหาความจริง ไม่ได้ค้นหาความจริงที่จำเป็นต่อการสรุปบทเรียน ของสังคม ไม่สามารถเสนอให้เห็นสาเหตุรากเหง้าของ ความขัดแย้งที่ตรงประเด็น หรือที่เป็นปัญหาใจกลางของวิกฤต ที่สำคัญก็คือ ปัญหา ความไม่เป็นประชาธิปไตยนั่นเอง รายงานของคอป ชิ้นนี้จึง ไม่ใช่ชิ้นสุดท้ายที่สังคมจะสามารถ ฝากความหวัง ว่าจะทำให้เกิดการปรองดอง นี้ ผมจะขยายความข้อสรุปที่ที่ผมได้นำเสนอเนี่ยนะครับ ข้อจำกัดหรือ จุดที่เป็นปัญหาของรายงานคอป ข้อแรกคือ การสอบถามข้อมูลและความเห็นยังไม่ ครอบคลุม หลายๆส่วน ซึ่งก็มีเสียงสะท้อนจากผู้ที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ผู้ที่เสียหายในเหตุการณ์ก็สะท้อนอย่างนี้อยู่ ข้อต่อไปคือข้อเท็จจริงและความคิดเห็นจำนวนมาก ไม่ถูกนำมาเปิดเผย และไม่มีช่องทางให้ ผู้คนได้เข้าถึงให้สังคมได้รับรู้ข้อมูล ทำให้สังคมก็ได้รับรู้ข้อมูลเพียง บางส่วนที่คอปเลือกมาให้รับรู้ ทางข้อเท็จจริงและความเห็น ข้อต่อไปคือในส่วนของการตรวจสอบและค้นหา ค้นหาความจริงเกี่ยวกับความรุนแรง คปไม่ได้ค้นหาความจริงที่สำคัญ และจำเป็นต่อ การทำให้เกิดความยุติธรรม การสรุปบทเรียน การป้องกันความรุนแรง การใช้ความรุนแรงของรัฐ ต่อประชาชน และการขอโทษการ ให้อภัย อันนี้ถ้าถ้าเทียบกับหกตุลานะครับ คปทำการค้นหาความจริงเนี่ย คือ ได้งดเว้นที่จะหาความจริงที่สำคัญสำคัญเหล่านี้ เหมือนกับว่า กรณีเหตุการณ์ความรุนแรง เดือนเมษาพฤษภาปีห้าสาม ได้มีการนิรโทษกรรมไปหมดแล้ว จนไม่จำเป็นต้องหาว่าใครผิดอีกต่อไป ความจริง ประเด็นสำคัญ ที่ไม่ได้มีการ ค้นหาก็คือความรุนแรงเกิดจากใคร ใครผิดมากผิดน้อย การใช้มาตรการ รุนแรงของรัฐ เกินกว่าเหตุหรือไม่ เป็นไปตามหลักสากลหรือไม่ ซึ่งความจริงลักษณะนี้เป็นประเด็น มาตรฐานทั่วไป ที่ ควรจะต้องมีการค้นหาในกรณีที่ รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องกับการใช้ความรุนแรง และ เกิดเป็นความสูญเสีย ชีวิตของประชาชนขึ้นจำนวนมาก รายงานนี้จึงไม่ได้ตอบ สิ่งที่เรียกว่า ประเด็นข้อสงสัยที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างๆคำนี้คำว่าประเด็นข้อสงสัยที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างๆเป็น ถ้อยคำอยู่ในคำสั่งตั้ง คอป เป็นเหตุ ที่ให้มีการตั้งคอป คือให้ไปค้นพบค้นหา ประเด็นข้อสงสัยที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างๆปรากฏว่า ประเด็นเหล่านี้ ไม่มีคำตอบ คอปไม่ได้ค้นเพราะคอป ไป ทำดำเนินการทำไปน้อยกว่า ที่ได้รับมอบหมายหรือน้อยกว่าวัตถุประสงค์ของการตั้งคอป โดยให้เหตุผลว่าไม่ต้องการหาว่าใครผิด แต่ก็มีความขัดแย้งในตัวเองก็คือว่าคอปบอกว่าไม่ต้องการหาว่าใครผิด แต่คอป ในรายงานก็ดีในการคำแถลงของ คอปก็ดีในการแถลงข่าวของคอปก็ดีกลับเน้น ชายชุดดำ โดยไม่ได้ก็ไม่ได้บอกว่าคือใคร อยู่ฝ่ายไหนกันแน่และทำใช้ความรุนแรงมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าการพูดถึงชายชุดดำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับชายชุดดำ โดยให้น้ำหนักอย่างมาก ก็มีผลทำให้ลดความชอบธรรมของ การชุมนุมของประชาชนและเพิ่มความชอบชอบธรรมให้กับรัฐ ในการจัดการกับผู้ชุมนุม ทั้งทั้งที่โดยหลักการแล้ว แม้ว่าจะมีชายชุดดำจริงชายชุดดำมีเป็นใคร ทำอะไรก็ไม่ได้ค้นค้นหานะแต่ว่าเอาเป็นว่า เรื่องนี้มีคนวิจารณ์เยอะแล้วแต่ว่าหลักการสำคัญก็คือว่า แม้มีชายชุดดำจริง รัฐก็ไม่มีความชอบธรรม ที่จะใช้ความรุนแรงต่อประชาชนและทำให้เกิดความเสียหายมากมายอย่างที่เกิดขึ้น ในส่วนต่อไปที่เป็น ปัญหาคือ ชุดความจริงเกี่ยวกับสาเหตุรากเหง้าความขัดแย้ง คปได้พูดถึงสาเหตุรากเหง้าของความขัดแย้งโดยเน้นปัญหาเชิงโครงสร้างทางเศรษฐกิจสังคม ซึ่งเป็นการ วิเคราะห์อย่างกว้าง และไม่ ตรงจุด พอพูดถึง ระยะความขัดแย้งปรากฏที่คปใช้คำว่าระยะความขัดแย้งปรากฏและระยะความขัดแย้งในระดับการช่วงชิงอำนาจคปได้ใช้วิธีนำประเด็นมาเรียงต่อกัน แล้วก็บอกว่าปัจจัยเหล่านี้มีความเชื่อมโยงกันและส่งผล กระตุ้น ซ้ำกัน ไม่เจอเกิดจากปัจจัยหนึ่งปัจจัยใดปัจจัยหนึ่ง ความรุนแรงไม่เกิดจากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่ง ซึ่งฟังดูก็เหมือนกับว่ามันก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าจากการนำมาเรียงกันและก็ไม่มีข้อสรุปว่าประเด็นไหนสำคัญกว่าประเด็นไหน โดยตัวมันเองทำให้ ลดน้ำหนักเรื่องที่สำคัญ เพิ่มน้ำหนักเรื่องที่ไม่สำคัญขึ้นมาโดยตรงเพราะว่าเอาเรื่องเล็กเรื่องใหญ่มารวมกันหมดแล้วบอกว่ามันเท่าๆกัน กลายเป็นเพิ่มน้ำหนักบางเรื่องและลดน้ำหนักบางเรื่องไปในตัวการลดน้ำหนักเพิ่มน้ำหนัก ในรายงานนี้ยังทำให้มีปัญหา อย่างมาก ก็คือคปเน้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนการรัฐประหารอย่างหนักแน่น ใช้เนื้อที่ยาวมาก พอมาถึงรัฐประหารคป พูดถึงเพียง ไม่กี่คำ สั้นๆแล้วก็ที่สำคัญคือพูดถึงการรัฐประหารว่า เป็นปัจจัยหนึ่งที่กระตุ้นให้เกิดความรุนแรงเช่นกัน เพราะรัฐประหารเป็นกระบวนการที่อาจขัดขวางการแก้ไขปัญหาตามระบอบประชาธิปไตยและขัดต่อหลัก นิติรัฐด้วย ข้อความนี้เป็นข้อความที่เบาอย่างมากที่พูดถึงการรัฐประหารได้เบามาก พอพูดถึงกระบวนการยุติธรรม เช่นพูดถึงตุลาการภิวัตน์ก็บอกว่าฝ่าย ตุลาการเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในการถ่วงดุลอำนาจทำให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ในลักษณะที่ไม่ยอมรับกลไกของกระบวนการยุติธรรม ทำให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ หมายความว่าคอปก็ไม่ได้เห็นว่าเป็นปัญหา เองด้วยตัวเอง พูดถึง กระบวนการยุติธรรมมีสองมาตรฐานซึ่งคนทั้งสังคมเห็นปัญหานี้กันชัดเจนอยู่แล้วแต่คอปบอกว่ามีการกล่าวอ้างว่ามีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม และการทำหน้าที่องค์กรอิสระทำให้เกิดความเคลือบแคลงต่อหลักนิติธรรม มีการกล่าวอ้าง คือคือนี่เป็นการ ลดน้ำหนักเรื่องที่มีน้ำหนัก เรื่องที่ควรจะให้น้ำหนักนะพอพูดถึงองค์กรอิสระจะพบว่า อธิบายถึงปัญหาขององค์กรอิสระโดยอ่านแล้วจะไม่ทราบว่าหมายถึงช่วงไหนกันแน่ ทั้งทั้งนี้องค์กรอิสระในช่วงหลังการรัฐประหารเนี่ยอยู่ในลักษณะที่ไม่เป็นอิสระเลยถูกตั้ง ตั้งโดยคณะรัฐประหารก็หลายหลายคณะ แต่ว่าคอปพูดถึงองค์กรการแทรกแซงองค์กรอิสระแบบคลุมคลุมเครือเพื่อไม่ให้เห็น กลายเป็นทำให้ไม่เห็นชัดว่าปัญหาองค์กรอิสระอยู่ที่ไหน อันนี้เป็นตัวอย่างส่วนพอพูดถึงเรื่องการเรื่องรัฐธรรมนูญ เรื่องรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญปีห้าสิบก็จะพบว่า คอปไม่ได้เห็นว่ารัฐธรรมนูญ ปีห้าสิบเป็นปัญหาอะไร โดยบอกว่า ประเด็น รัฐธรรมนูญห้าสิบและการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนื่องจากคนบางส่วนยังให้ความสำคัญกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับสี่สิบ ซึ่งถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจึงมีทัศนคติในทางลบกับฉบับห้าสิบ ก็คือไม่ได้วิเคราะห์เลยว่ารัฐธรรมนูญ ปีห้าสิบมีปัญหาอย่างไรปัญหาเหล่านี้เนี่ย การที่คอป มีความเห็นไปอย่างหนึ่งไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นตรงกับอย่างที่ผมพูดเนี่ยนะไม่ใช่เป็นปัญหาเสียทีเดียวเพราะว่าก็มีสิทธิ์คิดอย่างนั้นเพียงแต่ว่าคปได้ ใช้วิธี ใช้วิธีไปเน้นไปให้น้ำหนัก อย่างที่ตนต้องการ แล้วก็ไม่ได้กล่าวถึงความเห็นของฝ่ายต่างๆถ้าจะบอกว่าจะต้องการเป็นกลางจริงๆแต่ก็ไม่ได้ยกเอาความเห็นของฝ่ายต่างๆมานำเสนอ คปบอกว่าต้องการเป็นกลางจึงไม่ต้องการสรุป แต่การ ลดน้ำหนักเพิ่มน้ำหนัก อย่างอย่างที่ผมกล่าวไป กลายเป็นคล้ายกับสรุป และก็ทำให้ อาจจะพูดได้ว่าเอียงไปทางใดทางหนึ่งมากอย่างมาก ทำให้ สิ่งที่เรียกว่าชุดความจริงเกี่ยวกับสาเหตุรากเหง้าความขัดแย้ง ไม่ใช่ชุดความจริงร่วมกันอย่างที่คป บอกว่าจะทำคือคปบอกว่ามีชุดความจริงหลายชุดได้หลายชุดคปต้องการทำชุดความจริงร่วมกัน แต่ปรากฏว่า ชุดความจริงนี้ ในที่สุดก็กลายเป็นชุดความจริงที่ค่อนข้างจะคล้ายกันหรือสอดคล้องกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไป และชุดความจริงชุด ความจริงนี้จริงๆแล้วจึงไม่ควรเรียกว่าชุดความจริงความจริงต้องเรียกว่าชุด ข้อมูล ที่ประกอบด้วย ข้อเท็จจริงและความเห็น ซึ่งไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดการเห็นพ้องต้องกันของคนในสังคม สิ่งที่เป็นปัญหาที่สุดในการนำเอา เหตุการณ์ต่างๆมาเรียงกัน คือในการมองปัญหาของคป ไม่มีเส้นแบ่งระหว่างประชาธิปไตย กับเผด็จการ ไม่มีเส้นแบ่งไม่เห็นความต่างไม่ทำให้เห็นความต่างระหว่างระบอบประชาธิปไตยที่มีปัญหา แต่สามารถแก้ไขในระบบ และมีการตรวจสอบได้ กับการรัฐประหารและระบบที่ต่อเนื่องจากการรัฐประหาร ซึ่งขัดหลักประชาธิปไตยหลักนิติธรรมและตรวจสอบไม่ได้ เมื่อไม่เห็นความแตกต่างนี้ไม่ทำให้เห็นความแตกต่างอันนี้ ก็ทำให้ เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาสำคัญในการวิเคราะห์ของคป ซึ่งการไม่เห็นความแตกต่างนี้ก็ไปสะท้อนอยู่ในการ ความเห็นของ ประธานคปเองที่ว่า แม้ว่าข้าพเจ้าจะไม่เห็นพ้องด้วยกับการยึดอำนาจรัฐไม่ว่าในครั้งใดแต่เผด็จการทางรัฐสภากับเผด็จการทางทหารดูจะไม่แตกต่างกันข้าพเจ้าจึงเห็นว่าเผด็จการทั้งสองรูปแบบ ต่างทำลายการพัฒนาประชาธิปไตยด้วยกันทั้งสิ้น ซึ่งเมื่อพูดถึงเหตุการณ์ก่อน รัฐประหารหลังรัฐประหารแล้วรวมไปทำให้คนเข้าใจว่านั่นก่อนรัฐประหารคือเผด็จการรัฐสภาหลังรัฐประหารคือเผด็จการเอ่อ คือเผด็จการทหารก็เลยกลายเป็นว่าเท่าๆกัน มีปัญหาเท่าๆกัน มีการคปแบ่ง ความแตกต่างทางความเชื่อเป็นสองแบบ ความเชื่อในเรื่องประชาธิปไตยเป็นสองแบบแบบ ไม่ชัดเจน คือบอกว่าเป็นประชาธิปไตยแบบเลือกตั้งไม่ต้องตรวจสอบ กับแบบคนดีมีคุณธรรมที่ตรวจสอบได้ซึ่งความจริงไม่ตรงกับความเข้าใจของ ของฝ่ายต่างๆที่มีการ พูดการแสดงความเห็นกันอยู่ ดังนั้น ในการวิเคราะห์จึงทำให้ ไม่เห็นว่าปัญหาใหญ่คือ ปัญหาใหญ่ของประเทศคือการที่ มีคนไม่เชื่อการเลือกตั้งไม่เชื่อว่าประชาชนจะปกครองบ้านเมืองได้ คือการและการใช้ความรุนแรงเข้ายึดอำนาจรัฐ ทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคือปัญหาใจกลางของวิกฤต ในข้อเสนอพอมาถึงข้อเสนอของคปเนี่ย เมื่อวิเคราะห์โดยมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกับหลักการ ปัญหาใจกลางของของประเทศหรือของวิกฤตของประเทศ ข้อเสนอของคปจึง ถึงแม้ว่าจะมีข้อเสนอที่ดีหลายหลายข้อ ก็ทำให้ข้อเสนอในส่วนที่สำคัญมากๆขาดน้ำหนักและไม่ตรงจุดคปเสนอได้ชัดเจนว่า จะต้องไม่มีการทำรัฐประหารอีก แต่ว่า เนื่องจากไม่ได้เน้นความเลวร้ายของการรัฐประหารแต่ต้น น้ำหนักของข้อเสนอนี้ ความสำคัญของประเด็นนี้ก็ลดน้อยลงไปคปเสนอว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่เร่งแก้รัฐธรรมนูญ แล้วก็กำหนดให้การแก้รัฐธรรมนูญเป็น เป็น มาตรการระยะยาว ทั้งทั้งที่ปัญหาของรัฐธรรมนูญเป็นปัญหาใหญ่มากที่ทำให้เกิดวิกฤตอย่างต่อเนื่องคปเสนอให้ปรับกระบวนการยุติธรรม แต่ว่าในข้อเสนอก็จะพบว่า ไม่ได้ไม่ได้เน้น ทั้งการวิเคราะห์และข้อเสนอจะไม่ได้เน้น ชัดเจน โดยเฉพาะในส่วนที่พูดถึงตุลาการ ก็จะเป็นเพียงข้อเรียกร้อง แต่จะไปเรียกร้องกระบวนการยุติธรรมในส่วนที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหารเสียมากกว่า และเมื่อไม่เร่งแก้รัฐธรรมนูญ การจะปรับกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบ ก็ไม่มีทางเกิดขึ้นได้เพราะสองเรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน นอกจากนั้นในการกล่าวถึงการ